ในระยะหลังๆนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าประเด็นต่างๆในสังคมนั้นถูกพูดถึงในโลกโซเชียลออนไลน์เป็นอย่างมากนะคะเพราะว่าทุกคนนั้นมีสิทธิ์โพสต์แล้วก็แชร์ทำให้เกิดผลกระทบในวงกว้างอย่างรวดเร็วค่ะแต่ว่าเทคโนโลยีนั้นก็เปรียบเสมือนเหรียญสองด้านที่อาจจะสร้างแรงกระเพื่อมทำให้เกิดการขับเคลื่อนในทางที่ดีหรือว่าเกิดความเสียหายได้พอๆกันนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณชยศมุกดาหารค่ะ
สิบสิบกว่าชั่วโมง ก็ ในสิบกว่าชั่วโมงเนี่ยก็มีทั้งเล่นแล้วก็คุยกับเพื่อนไปบ้างแต่คิดว่า เล่นมากกว่าค่ะเจ็ดแปดชั่วโมง
ธันวรัตน์คงถาวรนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่งสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์คนนี้คำนวณเวลาให้เราฟังว่าในแต่ละวันเธอเล่นสื่อโซเชียลมีเดียมากน้อยแค่ไหน
เก้าสิบชั่วโมง
นั่นก็เพราะว่าทุกคนสามารถเข้าถึงสื่อโซเชียลมีเดียได้อย่างง่ายดายเสมือนปัจจัยที่ห้าของชีวิตเพราะเพียงหยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาก็สามารถเข้าถึงข้อมูลข่าวสารต่างๆรวมถึงคลิปมากมายที่คนนับแสนนับล้านแชร์ถึงกันในแต่ละวันได้
ทุกคนรู้ทุกคนว่าอ้าวแชร์ต่อแชร์ต่อแล้วมันก็เกิดความรู้สึกว่าอ้าวข่าวนี้ฉันไม่รู้ไม่ได้นะพอรู้แล้วมันก็อ่ะไปเรื่อยเลย มันมันกลายเป็นว่าไม่ได้ไปสนใจว่าจะแก้ปัญหายังไง
มีข้อมูลว่าคนไทยเล่นสื่อโซเชียลมีเดียมากเป็นอันดับเก้าของโลกหรือประมาณ ยี่สิบแปด ล้านคนซึ่งนักวิชาการด้านการสื่อสารระบุว่าสื่อโซเชียลมีเดียเป็นรูปแบบการสื่อสารที่ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายรวดเร็วและกระจายในวงกว้างหลายคนเลือกใช้เป็นช่องทางในการระบายความรู้สึกอารมณ์หรือร้องเรียนปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นโดยไม่จำเป็นต้องเป็นคนที่มีชื่อเสียง หลายครั้งปัญหาที่ถูกตีแผ่ก็จะได้รับการแก้ไขทันทีแต่นี่ไม่ได้หมายความว่าปัญหาในสังคมจะได้รับการแก้ไขอย่างยั่งยืนถาวร
สมมติว่าเราเราขึ้นแท็กซี่แล้วก็แท็กซี่มีปัญหา เรากว่าจะไปร้องเรียนในส่วนของกรมการขนส่งทางบก เบอร์โทรศัพท์ก็ต้องหาถูกไหมในขณะเดียวกันก็ต้องเอ่อกว่าจะรับโทรศัพท์หรือไม่รับเรื่องจะ process ไปถึงไหน แต่ว่าจริง ๆ แล้วคนหลาย ๆ คนเนี่ยชอบแค่ต้องการระบายอ่ะ
ในอีกทางหนึ่งหากข้อมูลที่ถูกแชร์ออกไปปราศจากการกลั่นกรองหรือตรวจสอบข้อเท็จจริงก็อาจจะทำให้สังคมยิ่งถดถอยลงได้
คือเราจะต้องมีสติที่จะบอกว่า สิ่งที่เราโพสต์ออกไป มันเป็นคุณมันเป็นประโยชน์กับสังคมหรือเปล่า เรื่องที่แบบเหมือนกับการ โยนก้อนหินเล็กๆ ไปก้อนหนึ่งลงไปในน้ำน้ำก็เพื่อเป็นวงกว้าง มันเกิดขึ้นได้กับกับเรื่องของโซเชียลมีเดีย
นับเป็นอีกช่องทางในการกระจายข้อมูลข่าวสารในยุคที่เทคโนโลยีรายล้อมรอบตัวเราแต่ต้องอยู่บนพื้นฐานของความรับผิดชอบต่อข้อมูลที่จะนำไปเผยแพร่ด้วย ไม่อาจปฏิเสธได้นะครับว่าการเข้าถึงสื่อโซเชียลมีเดียในปัจจุบันนั้นทำไปได้อย่างง่ายเลยทีเดียวนะครับซึ่งการที่เราจะโพสต์แชร์หรือกดไลค์สิ่งต่างๆเหล่านี้ถือว่าส่งผลต่อภาพรวมของสังคมนะครับเพราะว่าพลังของโซเชียลมีเดียนั้นเป็นอีกสิ่งสำคัญที่ทำให้สังคมสามารถขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้และก็สามารถทำให้สังคมถดถอยได้เช่นเดียวกันครับวิรัตคงขวัญเมืองถ่ายภาพชยศมุกดาหารรายงาน